มาแล้วนะ มาแล้วนะ
เข้าผิดเกม
เข้าเข้าเกี่ยวอะไร
เกมจริง
มันติดอ่ะมันติดแล้ว มีโลกคนอื่นให้เข้าไปเล่นอ่ะ
ไวจริง ไวจริงๆ กดปุ๊บออนเกมปั๊บ ไวเกินไปแล้ว คนเรา
ไม่ใส่หูฟังเลยอ่ะ
เล่นเฟซยี่สิบสี่ชั่วโมงนึงไง
อ่ะนี่ฝนมาช้า
เดี๋ยวนะหาคนอื่นเล่น
นะลูกเพจขอเป็นครึ่งชั่วโมงต่อไปนะ
มึงหาคนได้เหรอวะ
นั่นดิไม่มีคนเล่นแล้วเกมเนี้ย อะไรนิ้วพันกันหมดแล้วเนี่ย
เขาตี้มาดิ
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ กดเลยผิด
เขาตี้ เขาตี้มา มึงขอกูเข้ามาดิ มึงขอกูเข้ามาดิ
หืม
จะเล่นตอนไหนวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันมาแล้ววะ
สวัสดีครับเขามาแล้วว่ะ
เห็นปะบอกแล้วไลฟ์ทุกวัน เชื่อกันหรือยังว่าไลฟ์ทุกวันน่ะ จะไปแล้วนะ
อ่อนคู่เลยเหลือแค่นี้แหละ
ติด วันอาทิตย์ติด
ผมซ้อมกีตาร์อยู่ฮะ ซ้อมไปเล่น ผมเป็นอะไรอ่ะ
มีปัญหาปะ
ไม่นะ
นี้ก็ขึ้นอยู่เนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดดิเห็นปะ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 
ไม่ละไม่ปกติละ
เห็นปะ
คนอื่นอ่ะคนอื่นปกติไหม
ผมไม่รู้แล้วพวกเนี้ย
ไปดูไหมไปดูดิ
ไอ้พวกนี้ไอ้พวก เตะมันออกไหมให้มันไปไปดู
แหลกมากด้วยวันเนี้ย
สัญญาณอะไรสักอย่างนี่แหละ
stream อ่ะ
มันขึ้นว่าขาดสัญญาณอะไรสักอย่างนี่แหละ
เงียบเงียบ
เจสใครดีกีตาร์วะ
ผมเอง หิว
ทำทำไมวะ
<laughs> เค้กคุณน่ากินนะผมเห็นเค้กคุณแล้วอะ
<laughs> แม่งไม่น่าซื้อให้เลย
สั่งที่ไหนอะสั่งสั่งที่ไหนอะเดี๋ยวสั่งมากินมั่ง
น่าสั่งกินเอง สั่งในจีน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 ร้านจีน
อ๋อเหรอ เซ็งอะ
อืม
น่ากินมากอะอยากสั่งมากินเอง
จริงโอ้โหย
เดี๋ยวรอเบนซ์แป๊บหนึ่งเบนซ์ไปไหนไม่รู้ ไปไหนนะ ไปหาไปหาไปดูเน็ตมั้ง หมุนติ้วเลยอะ มาวันนี้แบบเน็ตไม่ดีหรอ วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดีอันนี้ ใครทำอะไรวะ
เช็คกัน
เน็ตเน็ตเน่าหรือเปล่าไปเปลี่ยนเน็ตไป
เออนี่เน็ต เน็ตเน่าเฉยเลยอ่ะ
ไปเปลี่ยนค่าย
มา
เพิ่งจะเปลี่ยนมาเนี่ย
มันมันไอ้นี่ว่ะ มันค้างไปแล้วเนี่ย
ค้างไปแล้วเหรอ
เออ
แล้ว
ใช้เน็ตของอะไรอ่ะ
พี่ใช้ พี่ใช้อะไรอยู่อ่ะ
มันอาจจะเพราะว่าเรา
โอ้ใช่ป่ะ
อย่ามาพูดกับผมนะถ้า
โอ้
โอ้ย
ทูอ่ะ
โหยผมเปลี่ยนให้ไวเลย
กูโด
เน็ต
อ่ะ
โทรด่าแม่งทุกเดือน
เน็ตเน็ตบ้านเอก็ใช้อยู่นะ
ไหนลองมาคุยดิคุยอะไรกันวะ
เอาใช้เอ่อมันเป็น
เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยว คนดู YouTube สามคนก็ทำให้เน็ตผมก็ตกละนี้วันอาทิตย์มั้งมันวันหยุด
บ้านเช่าไอสัตว์ก็เป็นสิบสิ
<laughs> ทำบ้านเน็ก
แบบ
ใช่
เดินเจอขอทางข้างทางบอกเฮ้ยพี่พี่อยู่กับผมไป
บ้า ใครโหลดบิดปะไม่น่ามีนะใคร
ไม่แน่
ถ้าใครโหลดผมตบหมดแหละในบ้านเนี่ย
<laughs> อย่าตบกูเลย ยุคนี้เขาไม่
บิตอะไร
บิดครับมั้ง
บิตคอย
บิดเฮ้ยเอาไงเนี่ย
ขาย
เอาไงอะรีไหม
รีป่ะรีเน็ตไหมรีเน็ตไหม
เอาไง
รีไหมรีไหมเดี๋ยวมาใหม่ เป็นรีเน็ตไหม เราไปเตะคนอื่นออกจาก
<laughs> จัดการให้รอแป๊บหนึ่ง
แต่ว่า stream ไม่หลุดหรอก
เปิดไมค์นู้นคุยไป
stream ไม่หลุดหรอก
คนเดียว
เอ้ยหนูใช้เน็ตตัวเองอะดีนะเนี่ย
รอแป๊บ
ของพี่เน็ตบ้านไงพี่ใช้แค่มือถือกับคอมสองเครื่องแค่นั้นเลย
รอแป๊บจัดการก่อน
ผมนี่ต้องใช้เน็ตตัวเองนะเนี่ย
จัดการคน
คอม คอมก็ต่อสายแลนเอา
ออกไป
ใช้เน็ตหมู่บ้านครับทำเน็ตหมู่บ้านให้คนอื่นรอบบ้านใช้กันทั่วหน้า
คือคือ ทั้งเขตเนี้ยทั้งเขตที่พี่
<laughs> เราอยู่ที่ไหนวะ
อยู่ที่บ้านเราอยู่ที่บ้านเราไง
ค่าเน็ตเดือนกี่บาทเนี่ย
เดือนละเดือนละล้านแปด เออ
ล้านแปดอะ
ร้านร้านกิ๊กอะคนมันใช้เยอะวันนี้มันก็เลยกระตุกหน่อยวันอาทิตย์ไงคนหยุดอยู่บ้านกันหมดเออ
ใช่ คนคนหยุดอยู่บ้านเนี่ย
ตอนนี้น่าใช้กันหมื่นเจ็ดคนอะ
คุณเป็น
ประมาณหมื่นกว่าคนได้
ซีอีโอเน็ตเน็ตไฟเบอร์ปะเนี่ย
ทำไมเขตเขตเรามีคนแค่นี้ เขตเรามีคนแค่นี้
โอ้โห
เออคนใช้หมื่นกว่าคนมันก็เลยกระตุกหน่อยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตะเตะคนอื่นออก
แม่เขาติดบ้านเองบ้างวะ
ไม่เดี๋ยวเขาเสียเสียรายได้ไง
เออ
เออ
แต่พี่ไม่เสียยิ่งกว่าเหรอ
รวยไง
รวยเหลือ
เหลือ เนี่ย ใครไม่มีบ้านอยู่ก็มาอยู่ได้เลยมา